สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี 2564 นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ เป็นชาวราศีธาตุน้ำนั่นเองค่ะ ก็ใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนาะ ลองปรับทางปรับแบบ <laughs> ลองปรับฟังปรับใช้กันดูนะคะ อลิสมองว่ามันเป็นการอ่านในช่วง1เดือนเนี่ย คลิปมันก็ไม่ได้ยาวมาก สำหรับใครที่มี ความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจน อยากให้ฟังทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ ในตัวของปัญหาหรือการระมัดระวังหรือคำแนะนำเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะใช้ไพ่2สำรับเลยก็คือบอสซ่าทาโร่แล้วก็บูรพาทาโร่นั่นเองจ้ะ สำหรับคนโสดนะคะบอสซ่าจะมาเล่าให้ฟังว่าชาวพิจิกเองที่โสดตอนนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณคิดอะไรอยู่นะคะสำหรับนะคะความคิดหรือความต้องการด้านความรัก จริงๆอ่ะพิจิกอ่ะมีอัตตาเป็นของตัวเองนะอัตตาตรงนี้คือความเป็นตัวเองตัวตนหรือความรู้สึกที่อลิสรู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นอ่ะซึ่งมันเป็นข้อดีนะความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยบางราศีอาจจะน้อยกว่าชาวพิจิกเองด้วยนะคะและในช่วงปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยชาวพิจิกเนาะค่อนข้างที่จะเจอในหลายๆอย่างเลยในไม่ว่าจะเป็นราหูเข้านะคะคือมันจะมีปัญหาอะไรเข้ามาแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นสายสตรองค่ะเป็นราศีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสตรองใครเกิดราศีนี้นะอลิสบอกเลยนะไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่หรือว่าอะไรพอเรามามองมุมมองความรักเนี่ย คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วถ้าเวลาที่คุณจะมีความรักถ้าทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นคุณก็ตัดได้เหมือนกันดังนั้นเดือนนี้ค่ะความรักก็เลยดูแบบ ดอนแคร์เบาๆนะถามว่ามีใครสักคนหรือแบบถ้าเป็นเชิงแอบชอบอะไรก็ต้องมองว่า ก็แค่อยากแอบชอบเพราะแค่อยากรู้ว่าตัวเองยังชอบได้ยังชอบเป็นแค่นั้นแต่คุณยังไม่ได้อยากได้ความรักจริงๆจังๆถ้าใครที่แบบว่าคลั่งรักชาวพิจิกนะน้อยมากๆเลยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าใครคลั่งรักอยู่แต่พิจิกส่วนใหญ่อลิต้องบอกเลยไม่ได้คลั่งรักอะไรมากมายส่วนใหญ่จะเป็นคลั่งรักตัวเองนะคะรักตัวเองแล้วก็ค่อนข้างอยากจะทำอะไรตัวเองให้มันดูแบบกระตุ้นมากขึ้นเก่งมากขึ้น skill ดีมากขึ้นมันเป็นประมาณนั้นนะคะเดือนนี้ก็เลยมองว่าตัวความรักมันเฉยๆมันไปได้แบบเรื่อยๆนะมันมีแต่ตัวเองอะจะพูดอะไรได้อะลิพูดไปมันก็เหมือนวกวนเข้ากลับมาในลูปของการรักตัวเองเท่านั้นแหละนะคะแต่ทีนี้เรามาดูเรื่องของเสน่ห์นะรักตัวเองขนาดนี้แล้วเสน่ห์เดือนนี้มีบ้างไหมนะจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกก็อยากจะพูดทุกๆเดือนแหละว่าตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์และณพื้นฐานตัวราศีเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์พิจิกนะฉันพูดเลยฉันอิจฉาเรื่องนี้เรื่องนึงเลยว่า ต่อให้บางเดือนที่ลิศอ่านไปแล้วแบบไม่เห็นในตัวของ ตัวเสน่ห์เนาะแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วอ่ะชาวพิจิกก็จะมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองมากๆแต่เดือนนี้ค่ะเราก็ต้องมาดูข้อจำกัดนิดนึงเนาะในเมื่อคุณรักตัวเองแล้วค่ะในตัวของการใช้เสน่ห์มันก็เลยมีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ตามช่วงจังหวะที่อยากจะใช้อ่ะคือเสน่ห์ของคุณไม่ได้แบบว่าพร่ำเพรื่อเนาะหรือว่าอยากจะไปหาอยากจะไปอะไรถ้าอยากถึงจะใช้ถ้าไม่อยากก็คือฉันจะเก็บตัวมองว่าเป็นแค่นั้นเลยก็เลยรู้สึกว่าพิจิกคุมเกมนะคนโสดมักจะคุมเกมจะรักใครชอบใครขนาดคุณไปแอบชอบเขานะคุณยังคุมเกมเขาได้เลยนะบางทีก็รู้สึกว่าอารมณ์อำนาจเหนือกว่าเนี่ยจะเป็นชาวพิจิกมากกว่านะคะแล้วก็มันทำอะไรล่ะมันทำให้เกิดเรื่องของโอกาสการสละโสดคุณดูไพ่โอ้โห พิจิกก็อาจจะต้องเป็นกลุ่มหนึ่งนะเป็นราศีที่ตั้งแต่อ่านมาเนี่ยเพิ่งเห็นโมเมนต์การสละโสดของชาวพิจิกได้เลยสำหรับใครที่กำลังจีบอยู่หรือเป็นแอลเอิญอยู่แอบชอบอยู่เดือนนี้อาจจะเป็นการรุกนะคะเข้าไปบ้างแล้วไม่งั้นเนี่ย มันจะนิ่งเกินไปโอกาสมาแล้วอลิก็อยากให้ชาวพิจิกคว้าไว้นะเวลาที่คุณจะรักใครชอบใครเรามองว่าเต็มที่ไปเลยเนาะต่อให้คุณจะคลั่งรักตัวเองขนาดไหนเนี่ย ความรักของคุณมันมาแล้วก็เลยมองว่าสำหรับตัวละครคนที่มีตัวละครจะโชคดีกว่าคนที่โสดแบบสนิทแบบไม่มีใครเลยแต่ถ้าคนมีตัวละครอยู่เล็กๆน้อยๆเช่นแอบรักแอบชอบแอบปลื้มแอบคุยนะแอลแอลแอลอยู่เนี่ยไปเลยค่ะจัดการเดือนนี้ถือว่ามีโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะที่โสดอยู่แล้วก็ โอเคแนะนำตะกี้พูดมาอย่างดิบดีเนาะตัวไพ่แนะนำมันก็เลยมองว่า ก็ทำไปแต่ว่าอย่าไปเร่งรีบหรือเร่งรัดเดือนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักเนาะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครที่ใช่มีโอกาสที่คุณจะได้ริมรสนะคะความฟุ้งความหวานความแบบไอ้เต้าความแบบหลายๆอย่างแต่ก็อย่างที่บอกค่ะไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะบางทีพิจิกเองอาจจะไปรักคนแบบผิดที่ผิดทางอยู่ก็ได้โอกาสการรักคนมีเจ้าของก็มีเยอะอยู่นะจ๊ะอันนี้ก็คือขอให้เช็คนะ อารมณ์คือเข้าเอาคนนั้นมาเข้าสิงแล้วก็ไปเช็คให้ดีแล้วก็ถ้ามันยังผิดที่ผิดทางเนี่ยถอยๆออกมาก่อนอย่าไปฝืนอะไรมากบางทีแล้วการรักตัวเองอ่ะนั่นแหละคือส่วนหนึ่งที่มันช่วยฉุดให้คุณน่ะมาเจอในเรื่องราวดีๆได้อย่างบางคนนะพิจิกอลิพูดเลยมีโอกาสไปเจอความรักที่แย่ๆแต่ด้วยความรักตัวเองอ่ะมันเหมือนลดหลั่นกันอ่ะมันเลยกระชากคุณออกมาจากสิ่งที่เป็นได้อะไรเงี้ยชาวพิจิกเลยคือถ้าจะเจอรักพังๆเนี่ยก็จะเจอแบบโอเคเลือกเองแล้วแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าคนนั้นต้องมาเลือกและทำให้พิจิกเปลี่ยนไปคือไม่ใช่ดังนั้นเดือนนี้ค่ะมีโอกาสได้เจอความรักแน่นอนเลยนะคะมีคนที่จะเข้ามาสนใจคุณด้วยก็เปิดใจแล้วกันนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกคนค่ะอันนี้2เส้นทางนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับใครดูส่วนตัวมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะยังไงก็มาสอบถามได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ มาต่อสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะคะชาวพิจิกนะคะที่มีคู่เนาะมีตัวละครใช้ตัวของบุรพาทาโร่นะคะ อย่างแรกเลยเรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมากันนิดนึงนะขอให้ไพ่ได้เล่าได้ฟ้องหน่อยพิจิกเป็นยังไงบ้างกับคนที่มีแฟนอันนี้รักแบบ ยังไม่ได้แบบว่าชัดเจนอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีตัวละครนะคือถ้าเดทกันแล้วเนี่ยอลิอยากให้คุณฟังเรื่องของตำแหน่งนี้เลยนะคะจริงๆแล้วอลิต้องบอกว่า ชาวพิจิกมีความเชื่อใจไว้ใจในตัวของคนรักอยู่นะช่วงนี้ก็คือด้วยความคลั่งรักตัวเองแล้วก็รักคนรักด้วยยิ่งใครแต่งงานเป็นครอบครัวอลิรู้สึกว่าคุณรักครอบครัวมากขึ้นคุณให้เกียรติครอบครัวมากขึ้นแล้วก็คนรักที่เป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันเนาะพิจิกที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันก็จะมีพิจิกกรกฎแล้วก็มีนเนาะอลิคิดว่า เป็นพิจิกอยู่ราศีเดียวแหละที่เหมาะกับตัวของธาตุน้ำที่เป็นธาตุเดียวกันนะคะก็คือว่าพอเวลารักกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนแบบปฏิกิริยามันเข้ากันได้ดีก็เลยมองว่าที่ผ่านมามันเลยทำได้ดีแต่ว่าพิจิกที่คบกับชาวธาตุไฟนะคะคือน้ำกับไฟก็คือเมษสิงห์ธนูสามราศีนี้อาจจะตะคุกตะขักมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่อลิพูดไปว่าหุ้ยดูแบบดีวุ่นวายอย่างน้อยแหละอย่างที่บอกตัวละคร มันคนละราศีกันอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่ฟ้องก็คือความเชื่อใจความไว้ใจเนาะหลายๆอย่างที่เพิ่งผ่านมาพิจิกเองก็จะเจอเรื่องของแบบความระแวงนะคะความรักที่ต้องสร้างความไว้ใจเชื่อใจค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนเนาะในตัวของความรักการเจาะลึกครั้งนี้เลยต้องบอกว่า พิจิกเองเนี่ยจะได้เห็นความคนรักเป็นอีกแบบหนึ่งอะหรือไม่ก็พิจิกได้น่าจะเปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่างนะ คืออลิสไม่สามารถตัดสินได้ว่ามันจะมาตกที่ชาวพิจิกเองหรือตกไปที่ทางคนรักแต่ไม่ว่าจะไปตกทางไหนนะมีเรื่องราวดีๆเกิดในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวพิจิกเองพิจิกเองไม่ว่าจะคบกับชาวราศีไหนเดือนมิถุนายนคุณค่อนข้างทำได้ดีนะคุณเป็นราศีติดท็อปเลยที่ทำตัวน่ารักที่สุดอายืนปรบมือเนาะเพราะว่าอะไรพฤษภาคุณเจอหนักมาเยอะจนบางทีแล้วถ้าพิจิกเป็นกลุ่มที่เข้าใจชีวิตนะหรือใครที่ทำงานในด้านของแบบการช่วยเหลือคนการทำงานที่ต้องแบบว่า take care คนทำงานกับคนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าพิจิกอะหนักมาเยอะแล้วจนเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณ control ได้ดีมากๆเลย ก็เลยแบบ มองไปเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็ควบคุมได้ดีด้วยดังนั้นก็เลยขอฝากความหวังให้กับชาวพิจิกแล้วกันนะว่าดูแลคนรักดูแลความสัมพันธ์ของตัวเองด้วยแล้วกันนะอย่าทำพลาดก็คือเรื่องของอารมณ์นะบางทีแล้วคุณเป็นธาตุน้ำแต่น้ำนิ่งไหลลึกอันนี้ โอเคเลเวลไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องปัญหาฝากไว้นิดนึงละกันให้ระวังนะเดือนนี้ถ้าจะระวังอย่างเดียวก็คือในเรื่องของความลุ่มหลงหรือความคาดหวังมากเกินไปนะพิจิกที่คาดหวังตัวคนรักมากเกินไปมักจะทำพังนะไม่น่ารักเอาซะเลยเพราะว่าที่ลิศอ่านมาตั้งแต่ใบแรกใบที่2เนี่ยชาวพิจิกส่วนใหญ่จะทำตัวน่ารักแต่จะมีพิจิกบางคนเท่านั้นแหละที่เลเวลที่ไม่ค่อยน่ารักจะกระตุ้นออกมานะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของปีการเกิดปีเนาะปีชงปีนู่นปีชวดฉลูขาลเถาะอะไรประมาณนั้นแต่เราก็เลยรู้สึกว่านั้นเป็นปัญหาที่อลิขอพูดองค์รวมแล้วกันว่า ความคาดหวังที่มากเกินไป อาจจะทำร้ายความสัมพันธ์ของชาวพิจิกเองได้ หรือความคาดหวังของคนรักที่มากระตุ้นให้ชาวพิจิกเกิดความแบบสับสนก็เป็นไปได้นะ บางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวของชาวพิจิกค่ะ ไปเกิดจากตัวของคนรักที่กระตุ้นคุณอยู่ จากที่คุณแบบโอ้ฉันทำตัวน่ารักมาเกือบจะทั้งเดือนแล้ว พอปลายเดือนเนี่ยมากระตุ้นคุณตะบะแตกพิจิกตะบะแตกก็แบบป้างกันเข้าไปก็ระวังหน่อยละกันยังไงก็ถ้าใครป้างไปแล้ว มีจุดแนะนำนะคะ สิ่งที่จะแนะนำได้กับชาวพิจิกอลิก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างคือ พิจิกอะคุมได้อยู่แล้ว มองในเรื่องของผลประโยชน์ มองในเรื่องของ ตัวเอง คือผลประโยชน์ที่นี้คืออลิสมองว่าคุณทำอะไรสิ่งใดไป คุณจะได้อะไรกลับมา ดังนั้นอลิสก็เลยอยากให้คุณมองว่าโอเค ต่อให้ตอนนี้เดือนนี้คุณทำดีเท่าไหร่ แต่มันยังเจอในตัวของปัญหา เจอในตัวอุปสรรคอะไรที่ทำให้คุณเหนื่อยล้ามากๆเนี่ย ไม่เป็นไร คุณฮึบใจหนึ่งละกันว่า ผลงอกเงยที่คุณทำตัวน่ารักแบบนี้ มันจะเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ใครที่ไม่ได้คอมมิตเมนต์ในเดือนนี้นะคะ ยังคุยอยู่ยังเดทอยู่ แล้วถ้าเขาคุยกับคุณไปจนถึงเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหา มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะแบบ นะคะ สมหวังดั่งใจหมาย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูในเดือนหน้าด้วยละกันนะจ๊ะ ฝากไว้ละกันเพราะชาวพิจิกเองแล้วเนี่ยอลิสก็รู้สึกว่าคุณควบคุมได้อยู่แล้วอลิสไม่ค่อยเป็นห่วงชาวพิจิกแต่ยังไงก็เป็นห่วงเรื่องของแบบอารมณ์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะ ก็ขอให้สมหวังแล้วก็ไม่เจอปัญหาอย่างที่อลิสพูดไปก็พอค่ะสองทางนี้นะคะฝากไว้นิดนึงเนาะทางแฟนเพจก็จะมีในตัวของไลฟ์สดเนาะใครอยากจะดูฟรีอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวอลิสจะมาไลฟ์บ่อยๆในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการดูส่วนตัวแบบโทรสดส่วนตัวก็ลองมาสอบถามข้อมูลกันได้มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย